สวัสดีครับ ผม PKNook นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูสวนหน้าบ้านคุณยายที่ผมเช่าอาศัยอยู่นี่ฮะนะ ก็คือตอนช่วงที่ผมมาเขาไปช่วงอ่าสปริงคาบเกี่ยวไอ้ winter เนาะเขาไม่ได้จัดสวนเขาเก็บโต๊ะอะไรหมดละเฮ้ยแต่พอกลับมาจากไทยรอบนี้ผมไปพักร้อนมา เฮ้ยแกทำสวนสวยอะ เออ summer นี่เขาจัดสวนสวยมากเลยนะเขาทำเองนะ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า เออผมว่ามันมันดีอะเหมือนร้านกาแฟอะคือนั่งได้สบายๆเลยอะนี่ผมนั่งได้ทุกเช้าเลยเนี่ยเนี่ย มีแก้วกาแฟหน่อยมานั่งตากแดดอ่านหนังสือทำอะไรโอ้โหฟินเลยฮะอยู่ตรงนี้แล้วที่ summer ด้วยอากาศดีดีโอเคฮะเดี๋ยวผมพาไปดูสวนเล็กๆอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ผมว่ามันก็ เออเป็นแนวในการทำสวนที่บ้านเล็กๆนะโอเคฮะตามก็ได้พีเคนะฮะ สวนบ้านแกนะฮะแกก็จะเอาปลูกต้นไม้เอาเก้าอี้มาวางอันนี้ก็คือแกนั่งทำเองนะฮะ ไม่ได้ช่วยเลยแกก็จัดของแกไปเรื่อยๆฮะอาจจะมีชนช่วยมาบ้างมั้ง แต่พวกดอกไม้พวกเนี้ยคือผมรู้ราคาที่นี่รู้สึกว่าดอกไม้ที่นี่แพงมากเลยนะ เขาก็ปลูกสวยมากเลยดอกไม้ผมไม่รู้ดอกอะไรสวยดี เนี่ยอันนี้เขาก็ปลูกเอา ปลูกแบบว่าเออทำสวยอะ ชอบอะ แล้วเขาก็เอาร่มมากาง มีที่นั่งแก เอาไปรับแขกเผื่อใครมานั่งตรงเนี้ยฟินเลยอันนี้แดดมัน ยังไม่มาฟากนี้นะฮะเดี๋ยวตอนกลางวันแดดจะมาฟากนี้เขาก็เลยมีร่มกันไว้ ก็มีที่นั่งอันนี้ก็เป็นสมาคม นั่งจิบชากันหน้าบ้าน ก็สวยดี ตกมงดอกไม้อะไรเงี้ย เนี่ย ดอกอะไรไม่รู้แต่สวย นี่ summer ไม่กี่เดือนนะลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ย เดี๋ยวพอมันเข้าช่วงอ่าหนึ่งมันก็อ่ะมันก็ได้อยู่ได้หลายเดือนอยู่นะช่วง autumn อะไรช่วงใบไม้ผลิอะไรเงี้ย เออก็สวยดี นี่บรรยากาศรอบๆฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูหลังบ้านดีกว่าหลังบ้านเขามีสวนเหมือนกันแต่เป็นสวนแอปเปิล ตอนนี้แอปเปิลมันยังไม่ออกลูกเดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านเนาะโอเคฮะ ครับเดี๋ยวพาไปดูสวนหลังบ้านกันสวนหลังบ้านนี้ยายแกปลูกต้นแอปเปิลนะ ภาษาไทยเขาเรียกแอปเปิลอะฮะ ก็อันนี้ในเมืองนะฮะในเมืองเลยแต่แกมีสวนอยู่แกบ้านแกนี่อายุร้อยกว่าปีนะฮะแกเป็นคนเก่าแก่ที่นี่เป็นมาดามที่นี่แหละฮะ ก็อันนี้ต้นไม้ชื่อว่าอะไรผมไม่รู้แต่ดอกมันออกสีม่วงๆสวยดีนะ ใครรู้ก็ดูเอาเองนะฮะว่าอันนี้ต้นธรรมชาติเขาปลูกธรรมชาติเลยนะ ส่วนหญ้าพวกนี้แกเพิ่งตัดไปตอนผมมาเห็นเขากำลังเก็บน่าจะจ้างตัดแหละเออแต่หญ้าที่นี่ถึกทนทุยนะ ตอนช่วงหิมะโดนถมโอ้โหหนาเป็นเมตรพอซัมเมอร์มันไม่ตายแฮะเออออกมาเขียวด้วยปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่แจ๋วอ่ะ อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆเมืองนะฮะอันนี้ผมอยู่สูงนะฮะแต่กล้องมันสูงอีกถ้าสูงอีกจะเห็นในเมืองข้างในหมดเลยนะฮะ อันนี้เหมือนเป็นซุ้มเอาไว้ทำสวนตอนกลางคืนนะยังทำไม่เสร็จกำลังเดี๋ยวแกคงทำแหละเอาไว้ปาร์ตี้ตอนกลางคืนเป็นสวนแบบ ชิลๆตอนคืนน่ะมีไฟติดเทียนเอาไว้ปาร์ตี้แบบสวนสวยๆยามค่ำคืนดินเนอร์กันอย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้รอแกทำก่อนเดี๋ยวแกคงมาทำต่อแหละแกค่อยๆทำ ตอนนี้ยังไม่เสร็จ แกก็อนุญาตให้ใช้สวนหลังบ้านได้นะฮะจะทำบาร์บีคิวจะปาร์ตี้จะปูเสื่อแก้ผ้านอนก็ได้เลยนะฮะแต่นี่ผมมีเต็นท์อยู่เอ้ยไม่ใช่สิเปลผมไปซื้อเปลมาเนี่ยผมจะไปผูกต้นแอปเปิลเนี่ยเอาชิวๆนอนเล่นทำอะไรแถวนี้เลยฮะอ่ะไปเดี๋ยวไปปลูกเปลกัน ของเล่นเด็กน้อยนะฮะอันนี้เป็นของเล่นเด็กน้อยดอกหญ้าเอามาทำไมเดี๋ยวเหรออ่ะเอามาเป่าสิฮะรออะไรเห็นอย่างนี้เรามือบอลอยู่แล้ว เจอหม่องผูกเปลผมละเดี๋ยวจะปลูกให้ดูว่าปลูกได้ไหมนะฮะ เนี่ยแง่งนี้ กับตรงนู้นเดี๋ยวดูว่ามันจะปลูกได้ไหมเนาะโอเคฮะ ครับก็ท้ายคลิปนะฮะถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์อันนี้เป็นแบบผมอยากถ่ายอะไรที่มันเป็นแบบ เรียวๆจริงๆเลยที่ที่วิถีเหมือนกับไทยบ้านบ้านเราอ่ะคือสภาพจริงๆเขาอยู่กันยังไงผมก็จะถ่ายอย่างนั้นเลยนะฮะ ก็ช่วงซัมเมอร์มันมีคลิปอะไรให้ทำอีกเยอะเลยไงถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนเนาะ โอเคครับคลิปนี้ขอตัวก่อนแค่นี้นะครับขอหลับก่อนชิลมากเลยบ๊ายบาย